น้องไนท์ครับ
ขา
ลูกค้าเขาบอกว่า ผมดูแต่น้องไนท์ครับเสี่ยยะอ่า
ดูแต่หนู
ใช่หนูก็เดินให้เขาดูอย่างเดียวเลยรถไม่ต้องดูหรอกดูแต่หนูอย่างเดียวได้ไหม
รถ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอเออ
มาซื้อรถกับหนูก่อน
นอกจากจะให้ให้ดูรถอย่างเดียวเออจะดูหนูอย่างเดียวช่วยหนูซื้อรถหน่อยนะคะบอกเขาอ้อนเขาหน่อย
ช่วยหนูซื้อรถหน่อยนะคะ
อ้อนเขาหน่อยหนูจะโดนไล่ออกแล้วค่ะหนูไม่ได้ปล่อยรถเลยนะ
ค่ะ หนูจะโดนไล่ออกแล้วค่ะ
หนู หนูไปอัดคลิปกับอีกช่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีกช่องหนึ่งวิวดูเป็นล้านเออโทรมาทำไม
โทรมาจีบ
โทรมาจีบเออรถไม่ซื้อเออแต่ว่าเวลาซื้อรถไปซื้อกับใคร
ซื้อคนอื่น
ซื้อกับใครแบมบี้
ใช่ค่ะ
อ่าแบมบี้ซื้อกับใครอีกสาวเอ็นเออสองคนแล้วหนูอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เขาโทรมาทำไม
โทรมาจีบค่ะ
จีบโอ้ยเธอรักหนูจะไปอัดน้ำเขานะไปอัดอีกไหมไปอัดกับเขาอีกไหม
อัดค่ะ
อัดอยู่อีกเอ้า
<laughs>
ทั้งที่ไม่มีลูกค้าแต่ก็ไปอัดกับเขาเออโอ้เอาเอาถือว่าใจมันรักอ่ะเออไปหลงคารมเสียเสียงก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะเอาแนะนำรถเข้าใหม่ลูกค้าหนึ่งคันลูกนะ
รถคันนี้เป็น
บอกบอกเขาด้วยว่าอย่ามัวแต่ดูหนูอย่างเดียวดูรถหนูหน่อย
ค่ะ
ซื้อกับหนูด้วยนะ
ซื้อกับหนูด้วย
ไม่ใช่ว่าดูแต่หนูแล้วไปซื้อกับเซลล์คนอื่นหนูก็จะโดนไล่ออกแล้วค่ะเออหนูไม่มียอดเออบอกเขานะ
ค่ะ
อ้าวรถปี
รถปีสองพันสิบแปด
เป็นรถอะไรคะลูก
เป็นตัวท็อปค่ะ
Honda Jazz จี เค นะครับโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมเกาหลี
ใช่ค่ะ
อ่า หนู
อันนี้โฉมไทย
หนูหนูก็หนูก็แก้หน่อยดีเอ้ยไม่ใช่พี่ก่อนที่เขาจะเลิกผลิตเออต้องบอกอย่างนี้เออก่อนที่เขาจะเลิกจะเลิกผลิตฐานผลิตในประเทศไทย
อ้าวเหรอ เปลี่ยน
นะเขาก็
อ๋อ เขาจะเปลี่ยนไปผลิตที่เกาหลีเหรอ
เอา อ่ายกโมเดลเนี่ยกลับไปที่ญี่ปุ่น
อ
นะครับผมก็จะไม่มีแจ๊สอยู่ในประเทศไทยไม่มีฐานผลิตในประเทศไทย
ืม เอาของใครเนี่ย
เออของใครเนี่ยรถเดิมนะครับท้ายเดิมครับนะ
เดิมหมด
ดูบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไร
ยังอยู่
อ่าดึงดึงดึงโฟมไหม
ยังอยู่ครบ
อยู่ไหม
แป๊บหนึ่งค่ะ
อ่าดึงเป็นไหม
อืม
อ่า
นี่
ยางอะไรยังไม่เคยสัมผัสพื้นโลกเลย
ใช่
รถรับประกันเลยนะไม่ติดแก๊สนะครับอ่าอย่าไปยัดขยะนะอ่ารถพับเบาะได้นอนนอนเล่นนอนจำอ่าบัมจี้จำได้ในนี้นะครับ
ขยาย คืออะไรคะ
อ่าหนุนลองขึ้นไปโชว์ลูกค้าที่ว่านั่งบัมจี้จำนั่งกิน เค เอฟ ซี ตรงนี้ได้ไหมเออนอนดูขึ้นไปนอนเออ
ได้ค่ะ พี่อ่ะขึ้นไปนอน
ฮะ
พี่อ่ะขึ้นไป
พี่ตัวน้อยพี่ขึ้นไม่ไหวหรอก
หนูหนูก็ตัวน้อย
อ่าโอเคนะครับนอนเล่นได้บัมจี้จำกันได้จักกะจือจักกะจือได้หมดนะครับกิน
ใช่
เค เอฟ ซี ในรถก็ได้ที่หนูชอบกินอ่ะเออโอเคไหม เออ มือกล้องมือกล้องขำเลยเห็นไหมเอาไปดูข้างในเอาไปสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูหน่อยนะมีอะไรมั่งออปชง option option น่ะมีอะไรมั่ง
นี่ พวงมาลัย multifunction
อะไรอีก สอนไปแล้วอะไร
ปุ่ม push start
ปุ่ม push start เอฟ ซี เขาบอกว่า
เอ้า
น้องไนท์เสี่ยยะต้องสอนให้น้องไนท์พูดพูดเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ฟังเสียงน้องไนท์เลยผมเห็นแต่หน้าน้องไนท์ผมก็มองแต่หน้าน้องไนท์แล้ว
ไม่เนี่ย
เออไหนแล้วกุญแจอยู่ไหน
นั่นเลยค่ะ
แล้วหนูเอากุญแจไว้ไหนเสี่ยเสียมอ่ากุญแจกุญแจหนูเอาไปไหนอ่าไม่
ไม่ค่ะ หนูยังไม่ได้ถือกุญแจเลย
ไม่ประมาณเท่าไหร่เสี่ยเสียมจำจำได้ไหมอ่าประมาณนั้นแหละหกหมื่นเจ็ดหมื่นโลเอากุญแจมาน้องไนท์อยู่ไหนเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูมาดูห้องเครื่องก่อนอ่าหนูไปสตาร์ทรถเดี๋ยววนไปดูใหม่นี่ห้องเครื่องเสี่ยยะมาดูก่อนเลยหัวน็อตเดิมนะครับร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมมาร์คช็อคแต้มสีอยู่ครบเครื่องเดิมๆนะครับผมเป็นรถปีสิบแปด หนึ่งจุดห้า เอส วี สตาร์ทจึ้งเดียวติดนะเอามาดูเลขไมล์เท่าไหร่ลูก
เลขไม่
อ่า
เดี๋ยว
หกหมื่นโล
หกหกหมื่น
นะครับ ไมล์น้อยมากไมล์แค่หกหมื่นเองนะใครชอบคันนี้นะครับระหว่างเลือกเอาเลือกชอบรถหรือว่าเลือกชอบน้องไนท์นะเอาอันไหนดีถ้าเลือกชอบรถนะครับก็ซื้อรถแต่ถ้าเลือกชอบน้องไนท์ซื้อรถกับน้องไนท์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่ารถคันนี้คือ Jazz จี เค ปี สองพันสิบแปด ราคาเงินสดอยู่ที่
สี่แสนห้า
สองหมื่น
สองหมื่นห้าพันบาท
อ่า สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ดูคลิปนี้กับน้องไนท์เอาส่วนลดไปอีก
สองหมื่นบาทค่ะ
เหลือขายเท่าไหร่คะ
เหลือขายสี่แสนห้าพันบาทค่ะ
ค่างวดเท่าไหร่คะ
ค่างวดเจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดพันตลอดสัญญาใครสนใจรถคันนี้ติดต่อได้ที่
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสอง ห้าศูนย์แปด ห้าหกเก้าศูนย์ ค่ะ
จ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้เสี่ยยะและก็น้องไนท์ไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ